สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่จูนค่ะ
พี่บอมครับ วันนี้เราจะมาขิงของใหม่เกาะติดทุกอีเวนต์
ค่ะ
รู้ก่อนใคร fighter ทุกคนไม่ควรพลาดกับรายการเรื่องลับๆใต้โต๊ะไฟเตอร์นะครับเย้
กับรายการเรื่องลับๆใต้โต๊ะไฟเตอร์ค่ะ เย
้
เดี๋ยวรายการนี้เราก็จะมาพบกันเป็นประจำทุกเดือนเนาะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารก่อนใครให้เพื่อนๆให้น้องๆฟังแล้วก็จะมีข่าวๆในเรื่องของอีเวนต์ให้ฟังในช่วงท้ายรายการกันด้วยเนาะก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยเดี๋ยวรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกพี่ด้วยเนาะ
เราไม่รอช้านะครับ มาเริ่มที่ตัวสินค้าที่ออกไปเมื่อเดือนมกราคมกันเลยนะครับผมมีอะไรบ้างครับพี่จูน
ค่ะตัวแรกนะคะจะเป็น Vanguard วี ที วี ศูนย์หนึ่ง นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นหลายชุดที่หลายๆคนรอคอยนั่นก็คือตัว collabo แบงดีมนี่วันนี้มีเอาฟอยล์มาโชว์ด้วย
เย่ มีการมาโชว์
ในมือของพี่จะเป็นโลเซเลียเนาะของพี่บอมจะเป็นป๊อปปิ้งป่าอันนี้จะเป็นการ์ดที่อยู่ในเซตเลยใครที่ชอบอ่าแบงดีมเนี่ยสามารถไปเก็บสะสมกันได้เลยเนาะอันนี้บอกก่อนว่าเนื่องจากเป็น
อืม
ที บี เนาะมันก็จะเป็นราคาพิเศษขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นกล่องละเก้าร้อยบาทเนาะ
ใช่แล้วครับผม
ลองไปติดต่อได้ที่ตามร้านการทั่วไปนะ
อ่าโอเคเลยต่อกันเลยครับผมกับ บี เอฟ ที บี ที ศูนย์หก ของ Buddyfight นะครับโดยการอัปเกรดอ่าเวอร์
ใช่ ใช่ หลายๆสาย
ใช่ครับผมให้เก่งขึ้นนะครับผมอ่าอืม
ใช่ ก็สามารถไปลองดูที่ร้านการ์ดได้ราคากล่องละเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ใช่ครับผมอ่า
ต่อหนึ่งกล่อง
หัวข้อต่อไปกันเลยครับผมกับสินค้าใหม่อ่าในเดือนกุมภานะครับผม
ใช่ ใช่อันเนี้ยแต่ว่าสินค้าตัวแรกเนี่ยจะเรียกว่าใหม่ก็ไม่เชิงเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอ่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้เลื่อนมาจากเดือนที่แล้วนั่นคือ วี บี ที ศูนย์หก Vanguard นะคะ
ก็จะมีแคนอ่า Shadow Paladin มุราคุโมะ Dark Eleculus แล้วก็ Paymoon นะครับผม
พิเศษสำหรับกล่องนี้เลยเนี่ยก็จะมีเป็นลายเซ็นของบีมเซนเซด้วยนะให้ไปสุ่มได้
อ่าแล้วก็มี
ลองลุ้นกัน
Phantom Buster ด้วยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นของสุ่มที่มีจำนวนจำกัด
ใช่
นะครับผมอ่าต่อมานะครับผมอันนี้
เป็นบัดดี้ไฟท์เนาะ
Buddyfight ครับผมกับ บี เอฟ ที เอส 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 ศูนย์ สาม
ใช
นะครับผมอันนี้เป็นชุดพร้อมเล่นครับผมซึ่งจะมี
่
Light Counter
ใช่อันนี้แถมทุกกล่องด้วยนะ
อ่าให้อยู่ชุด อ่าโดยสายนี้เป็นสายใหม่นะครับผมกับ Time Dragon นั่นเองนะครับอ่าอันนี้จะเป็นเขาเรียกเหมือนกับ
ของจากใครที่ตามรายการของเราอยู่เนาะรายการเกียนเซียนการ์ดนะจะได้เห็นแล้วแหละว่าเอ้ยเนี่ยเป็นตัวละครจากมังงะที่เราเคยอ่านให้ฟังกัน
อ่า ใช่อ่าเรียกได้ว่าเป็น
นะ
last boss นะครับผมมี
ใช่
skill เกี่ยวกับการหยุดเวลาด้วย
ใช่แล้วอันนี้มีระบบพิเศษอันใหม่มาด้วยอันนี้ได้ข่าวมาว่าอะไรนะแฟกกี่ใบกี่ใบ
อ่า อันนี้ flag สี่เลยครับผมมีการหงาย flag กันอ่า
ซึ่ง อืม ใช่
ซึ่งตัวรายละเอียดของ skill card เนี่ยก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจไทยบัดดี้ไฟท์นะครับผมเพราะว่ามีอ่า
อือฮึ
ลงตัวรูปแบบตัวอย่างการ์ดนะครับผมของชุดนี้นะครับ เอส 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 ศูนย์สาม นะครับผมไว้แล้วนะครับผมกับ Time Dragon
ใช่เดี๋ยวพี่ขอแถมไว้นิดนึงเนาะ
นะครับผมนั่นเอง
จริงๆแล้วตัวแฟกเนี่ยจริงๆอ่ะเรามีในชุดให้อยู่แล้ว แต่หลังกล่องของเราจะสุ่มเป็นแบบฟอยล์ให้ด้วย อันนี้ต้องรอไปลุ้นลุ้นกันนะ
อืม ใช่แล้วครับผม
มาตัวต่อไปค่ะ
อ่าตัวต่อไปนะครับผมกับ
กับ เป็นแวนการ์ดวี
ใช่
ซี พี ศูนย์เจ็ด ค่ะตัวนี้จะเป็นของเสริมก่อนหน้านี้ใครเล่นเป็นตัว
ครับผม
ที ดี ก่อนหน้านี้ไป
อ่าของคุณชินอ่า
ใช่ ตอนปลายปีตอนนี้ของเสริมมาแล้วเนาะ
ใช่แล้วครับผมกับอ่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นบล็อกแรกของภาคเลยนะครับผมโดยมีทั้ง
ใช่ค่ะ อือฮึ
clan เจเนซิส clan นุบัตมะแองเจิลเฟเธอร์แล้วก็โนวาแกปเปอร์ครับผมบอกได้เลยว่ามาเสริมทัพนะครับผมอย่างแองเจิลเฟเธอร์เนี่ยไม่ได้ออกของมานานมากๆแล้วรอบนี้เราก็มีมาเสริมทัพให้
อืม
deck สามารถสู้กับ
ใช่
deck ใน gen ปัจจุบันนี้ได้มากขึ้นนะครับผมมีท่าเล่นแปลกๆมี skill เพิ่มเติมเข้ามานะครับผม ครับผม
สำหรับในเดือนนี้เนี่ยเราจะมี Deck Holder เมื่อกี้นะเรามี วี ซี พี ศูนย์เจ็ด เนาะดังนั้นเราก็ต้องมีกล่องลายด้วยก็จะเป็น Deck Holder Vanguard นะคะลายเดียวกับตัว
อ่า ใช่แล้วครับ
ซี พี ศูนย์เจ็ด ที่ออกไปเลยนอกจากนั้นค่ะก็จะมีตัว
มีอะไรอีกครับ
Playmat ด้วยของ Vanguard นะจะมี Playmat Vanguard หนึ่งลายแล้วก็ของ Buddyfight เราก็มีนะ
อ่าใช่แล้ว
ก็ของ Buddyfight เดือนนี้เราก็จะออกสองลายด้วยกันก็ลองไปติดตามดูนะว่าเราชอบลายไหนไปลองเลือกซื้อกันได้เลย
อืม
นอกจาก playmat แล้วเราก็จะมี sleeve ด้วยนะสำหรับ sleeve เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีของเป็นอ่าบัดดี้ไฟท์ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาแค่ลายเดียวเรามากันถึงสี่ลายด้วยกัน
ว้าวสี่ลายเลยนะครับผมแล้วก็แวนการ์ดก็มี
ใช่เนาะ
นะครับผมแวนการ์ดก็มีเหมือนกันเป็นลายใหม่ลายนี้สวยมากๆเลยนะครับผม
แต่อันนี้เดี๋ยวขอบอกก่อนนะว่าจริงๆแล้วอ่ะตัว sleeve ทั้งสี่ลายรวมกับแวนการ์ดหนึ่งลายเนี่ยอาจจะออกไม่ทันช่วงกุมภาแต่ว่าในช่วงมีนาเนี่ยน่าจะมาทันแน่นอนเนาะ
อืม อืมก็คือจะเป็นช่วงถ้าเป็นกุมภาก็เป็นปลายปลายปลายๆหน่อย
ใช่ใช่ใช่
นะครับผม
ถัดไปเราจะมาพูดถึงสินค้าในอนาคตกันเนาะ
อืมครับผมกับ บี เอฟ ที เอส บี ที ศูนย์เจ็ด นะครับผม
ซึ่งอันเนี้ยก็จะมาเป็นของเสริมของ World ต่างๆเดี๋ยวอันนี้พี่จะมาให้ดูแบบเบื้องต้นเนาะว่าจะเสริมสายอะไรกันบ้างเนาะ
อ่า
ของ เอส บี ที ศูนย์เจ็ด เนี่ย มันก็จะมีของเสริมของคาตานะ World เทพไฟฟ้าเนาะ Star Dragon World มังกรทรงกลมฟ้าอ้าวแล้วก็ยังมีของเสริมของสาย
ครับ
Time Dragon แล้วก็ Ancient World สายภาคีมังกรสายสัมพันธ์ด้วย
อืม เรียกได้ว่าเซตนี้นี่เป็นเซตของอาภาคที่เป็นการ์ตูน
อือฮึใช่จ้ะ
นะครับผมอ่าเป็นของเสริมนะครับผม
เราก็ยังไม่พอนะมีสายใหม่ด้วย
อ่ามีสายใหม่ด้วย
ใช่เป็น
Magic World
Magic World สายใหม่เนาะสายจอมโจรมายาดาโก้ใช่
อ่าขึ้นภาคใหม่ปกติแต่ละ world เนี่ยเขาจะมีสาย ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากันอ่าใน
ใช่
world นั้นๆ Magic World เราก็มีเข้ามาเสริมทัพด้วยนะครับผมและยังแอบเห็นมีการ์ด
ใช่จ้ะ
reprint เข้ามาเพิ่มด้วยอ่า
อ่าอย่าเรียกว่า reprint เลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการ์ดรีที่เอานำเอาการ์ดที่เราชอบในภาคเก่าๆมาอัปเกรดความสามารถมากขึ้น
อ๋อ
เขาจะมีสัญลักษณ์พิเศษเดี๋ยวดูตรงด้านล่างของใต้เกรดใช่ใช่ใช่
อ่าใต้เกต ก็คือมาปรับ skill ทำให้เขาแบบสามารถสู้กับ deck อ่า
เก่งขึ้นใช่ใช
gen ปัจจุบัน่นะ
อันนี้เนี่ยหลายๆคนอ่ะอาจจะชอบแบบการ์ดเก่าๆที่ผ่านมาแต่เขาเอ้ยยังไม่ได้ออกมาสักทีอันเนี้ยมาให้ได้เล่นกันแล้ว
อ๋อทีนี้ก็จะได้สู้กันสูสีหน่อยนะครับผม
โอเค ใช่แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอสำหรับกล่องนี้เรามีการ์ดสุ่มระดับ เอส อาร์ แบบพิเศษด้วยเรามีสองแบบเนาะจะมีเป็นสุ่มแบบ
อืม
Full Art แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น Glow Frame
อ่าสำหรับตัวเนี้ย ก็จะมาเป็นในรูปแบบข่องกล่องสุ่มนะครับผม
ใช เท่านั้นนะ
อ่าเป็นกล่องสุ่มเท่านั้นนะครับค่อนข้างจะ limited นิดนึงนะครับตัวนี้นะครับผมอ่ายังไง
ก็เดี๋ยวลองติดตามกันอีกทีเนาะว่าจะออกยังไงกันบ้าง
ใช่ครับผม อ่าถ้ายังไงพี่บอมแนะนำนะครับผมอ่าร้านค้าใกล้บ้านนะครับผมอ่าเขาอาจจะเปิด pre-order นะครับผมยังไงลองไปสอบเข้าไปสอบถามแล้วลองติดตามนะครับผม
นอกจากเป็นตัว Buddyfight แล้วเราก็ยังมีแวนการ์ดอีกด้วยซึ่งตัวนี้เมื่อกี้เราก็เพิ่งพูดถึงกันไปเลยเนาะ
อ่ากับ วี บี ที ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ซึ่งเสริมการ์ดพวก common เข้ามา
ใช่
ในชุดนี้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่า common บางตัวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับผมใน deck นะครับผมอ่า
นอกจากตัว บี ที ศูนย์เจ็ด แล้วแวนการ์ด บี ที ศูนย์เจ็ด เนาะเรายังมีอีกตัวหนึ่ง
อืม
เนาะอันนี้เป็นโปรเจกต์ collabo เหมือนกันเลยหลายๆคนน่าจะรออยู่ซึ่งก็คือตัวนี้ก็คือ วี จี วี จี ที ดี ศูนย์ห้า นะคะ
อ่าตัวนี้แร็กนาร็อกนะครับผมอ่าเห็นมาแล้วหน้ากล่องนะครับผมหรือหลายๆคนพี่บอมว่าเห็น
ใช่
spoil จากในเพจมาแล้ว
ใช่
นะครับผมอ่ะโหน่ารักมากๆเลยนะครับผมสำหรับชุดชุดนี้นะครับผมแล้วก็
ใช่
ยังจะมีระบบการเล่นใหม่
ใช่เดี๋ยวอันนี้ต้องขอแนะนำก่อนเนาะว่าในกล่องนี้เนี่ยเราจะมีเป็นการ์ดใบใหม่ที่ชื่อว่า Summoner เนาะซึ่งเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับระบบการเล่นใหม่
อืม อืม
นั่นก็คือการเล่นแบบ set order นั่นเองนะ
อ่าเดี๋ยวถ้ายังไงใครสงสัยหรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้รอนะครับผมทางเพจประกาศหรืออาจจะสอบถามทางเพจก็ได้นะครับผมเรื่องข้อมูล
ใช่ว่าเล่นยังไงเออข้อมูล
อ่ารายละเอียดยิบย่อยว่าเออออเดอร์มันเล่นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยวช่วงใกล้ๆของออกเราจะมีการอธิบายอีกทีเนาะ
อ่าโอเคครับผม สำหรับหัวข้อต่อไปอีเวนต์
ใช่
อ่าอีเวนต์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมอ่าอีเวนต์เดือนนี้นะครับผมเราจะไปที่ต่างจังหวัดนะครับผมอ่าที่จังหวัดระยองนะครับผมกับที่แพชชั่นระยองนะครับผมวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปลายเดือนกุมภาพันธ์เลยครับผม
ใช่อย่าลืมไปกันเนาะ
อ่าเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยอีเวนต์เนี่ยทัวร์ทั่วประเทศ
ใช่เราเราจะ เราตะลอนไปทุกภาคเนาะ
อ่าครับผมโดยอ่ารอบนี้นะครับผมอ่าที่ตัวแพชชั่นระยองหรือที่ระยองที่เรากำลังจะจัดกันนี้นะครับผมอาจจะยังเป็นการ์ด fest นะครับผมยังไม่ใช่
อืม
regional นะครับผมก็คือจะยังไม่มีการแจก seed นะครับผม
ค่ะ หัวข้อต่อไปของเรานะคะก็จะเป็นข่าวล่ามาเร็วเอ
เย่
อันนี้ของเราข่าวเร็วกว่าใครเนาะ
ใช่ครับ
มาดังนั้นเรามา spoil ก่อนเลย การ์ดโปรโมชั่นจอร์จแปดริ้วใบใหม่ค่ะใครอยากเก็บผลงานของทางคุณจอร์จแปดริ้วก็มาตามเก็บกันเนาะ
อ่า อ่าครับ อ่า อ่าแต่ว่าเรายังไม่บอกนะครับผมว่าจะแจกในรูปแบบไหนนะครับผมใน
ใช่
promo จอร์จแปดเลี้ยวนี้นะครับถ้ายังไงเดี๋ยวรอติดตามทางเพจนะครับผม
อีกทีหนึ่งว่าจะแจกยังไงเนาะ
ครับผมว่าเราจะแจกออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมกับการ promo จอร์จแปดริ้วตัวนี้นะครับผม
โอเคใช่ แล้วก็ถัดไปหัวข้อถัดไปของเรา มีน้องๆหลายคนสอบถามกันมามากเลยเรื่องเกี่ยวกับ Seed Player
อืม
เดี๋ยวเรามาอธิบายกันดีกว่าเนาะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยที่พี่บอมได้แจ้งไปคร่าวๆว่าเราจะมี seed สองแบบด้วยกันนั่นก็คือ Silver Seed กับ Gold Seed เนาะ
ใช่แล้วครับผม
มันจะมีความแตกต่างกันนิดนึง
อืม
ในการระดับของ Silver เนี่ยคือจะแค่เข้ารอบ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดคนไปรอแข่งในงานอ่า Thailand Championship แต่
อ่า นะครับผม
ระดับ Gold Seed เนี่ยอันนี้จะต่างนิดนึงก็คือจะระดับสูงขึ้นจาก Silver นั่นก็คือจะได้เข้าไปรอในรอบ สามสิบสอง คนก่อนค่ะ
ใช่ครับผมเข้าลึกกว่าเดิม
ซึ่งในการแจกเนี่ยมีความแตกต่างกัน
อ่า
อ่าเวลางานแข่งงานไหนที่เป็นงาน Gold Seed เราจะมีการประกาศเลยว่าถ้าคุณชนะในงานแข่งนี้จะได้การรับระดับอ่า Seed เป็นระดับ Gold ต้องแจ้งก่อนว่าน้องที่ได้ Silver แล้วอยาก up เป็น Gold ไม่สามารถทำได้นะ
ครับผมก็คือเราต้องเลือกนะครับผมสิทธิ์นะครับผมหนึ่ง
หนึ่งสิทธิ์
หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับผมอ่าถ้าได้ silver ไปแล้วอย่างนี้จะมา
up เป็น
อ่า
Gold ไม่ได้
up เป็น gold ไม่ได้นะครับผมอ่าถ้าสมมุติว่าตรวจสอบเจอนะครับผมอ่าก็จะโดน
จะตัดสิทธิ์เลย
จะตัดสิทธิ์เลยนะครับโกก็ไม่ได้ up ด้วยแล้วก็
ใช่
silver ก็โดนตัดสิทธิ์ไปด้วย
ใช
นะครับผมซึ่งต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
่ แล้วก็สำหรับการแข่งแบบ
อ่า
Thailand Championship ในปีนี้เนี่ยเราจะแข่งเหมือนกับปีที่แล้วนั่นก็คือในวันเสาร์เราจะเป็นรอบคัดเลือกซีดครั้งสุดท้ายเพื่อหาคนไปแข่งในวันอาทิตย์
อืม
ดังนั้นแล้วในวันเสาร์เราจะมีการแข่งทั้งแวนการ์ดและบัดดี้ไฟท์อันนี้น้องต้องวางแผนให้ดีก่อนที่จะมาแข่งนะ
ใช่แล้วครับผมโดยหลักๆงานวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่ยังไม่ได้สิทธิ์เลย
ใช่
นะครับผมเข้ามาแข่งส่วนคนที่ได้สิทธิ์อยู่แล้วเนี่ย
รอวันอาทิตย์ไปเลย
เตรียม อ่าเตรียมเตรียมรอวันอาทิตย์ได้เลยนะครับผม
โอเค
อ่าแล้วก็มีเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้นะครับผมเป็นต้นไปนะครับผมงานก่อนๆก็ตั้งแต่ต้นปีเนาะเราก็เริ่มแล้วนะครับผมว่าแต่ละงานเนี่ยจะมีค่าสมัคร
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมอ่าเราจะเริ่มมีค่าสมัครการแข่งขันนะครับผมโดยที่ถ้าเกิดเป็นงานทั่วๆไปนะพี่จูนเนาะที่เป็นงานที่ทางบริษัทไปออกอีเวนต์นะครับผมก็จะเป็น
ประมาณห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทครับผมโดยจะได้รับดอกกิฟต์
อ่าแน่นอนทุกคนเนาะแล้วก็
ได้รับเพิ่มนะครับผมในกรณีที่เป็นงานแข่งใหญ่ อ่าใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะครับผมก็จะมีค่าสมัครนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับโดยเราจะมีกล่องใส่การ์ดให้ไปด้วยนะครับผมในการลงสมัครในการลงทะเบียนนะครับผม
แล้วก็เท่านั้นนะในการแข่งของเราเนี่ยเราจะมีการปรับว่าทุกครั้งในการแข่งของเราเราจะแข่งกันแบบ Single Eliminate
เข้าใจนิดนึงว่าผู้เล่นเรามีจำนวน
เยอะขึ้น
เยอะขึ้นนะครับผมเรามีสถานที่ที่ค่อนข้างจำกัดนะครับผมเราก็เลยมีการปรับเป็น Single Eliminate นะครับผมส่วนในเคสของ Buddyfight เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มี sideboard แล้วแต่ว่ายังแข่งเป็นสองในสามเหมือนเดิมแล้วก็ Buddyfight นะครับผมกับรูปแบบการแข่งขันใหม่นะครับผมอ่าอย่างนี้ต้องเกริ่นๆให้ฟังก่อนนะครับผมว่า Buddyfight เนี่ยเราจะมีอ่าเรายังไม่หมดแค่ภาคที่จบนะครับผมอ่า
ใช่เราจะมีสินค้าต่อแน่นอน
อ่าหลายๆคนเห็นถามเข้ามาว่าเออ Buddyfight จะมีทำต่อไหมนะครับผมอ่า
ทำต่อค่ะอันนี้
อันนี้ประกาศบอกแจ้งให้ทราบเลยนะครับผมว่าอาจะมีการทำต่อนะครับผมจะมีการปรับ format นะครับผมอ่าเรียกง่ายๆว่าจะคล้ายๆกับแวนการ์ดที่อ่ามีภาค V อ่า Buddyfight เราก็จะมี ทำต่อเหมือนกันนะครับผมอ่าแฟนๆ Buddyfight นะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าเออการ์ดอาจะตายไหมอะไรอย่างนี้นะครับผม
อันนี้เดี๋ยวติดตามรายละเอียดใช่
มีต่ออ่าแต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับผมอ่า แล้วก็ทีนี้ก็จะมี side event นะครับผมเพิ่มขึ้นมาจากการแข่งหลักนะครับผมอ่ายกตัวอย่างเช่นที่ผ่านมานะครับผมที่งานแฟชั่นไอแลนด์นะครับผมอ่าก็จะมีการแข่งขันเป็น side event ทั้งแวนการ์ดแล้วก็เป็นทั้งของบัดดี้นะครับผมโดยในอนาคตนั้นนะครับผมก็จะมี side event นะครับผมเกือบทุกงานอ่ารวมทั้ง format ที่เป็นแวนการ์ด format ที่เป็น format
พรีเมียม
พรีเมียมหรือ normal fight นะครับผมที่เรารู้จักกันนะครับผมก็จะถูกเพิ่มเข้ามาใน side event ด้วยนะครับผม
เห็นหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมาแข่งแค่รอบเดียวเมื่อกี้ตามที่พี่บอมบอกแล้วเนาะว่าไม่ต้องกลัวมาวันนั้นน้องได้เล่นแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามีทั้ง
อืม ใช่
side event ทั้งกิจกรรมต่างๆในงานมากมาย
อ่า
ไม่ต้องกลัวมาแล้วคุ้มค่าแน่นอนนอกจากที่การแข่งใน format ปกติแล้วเราก็ยังมีการแข่งทีมโรงเรียนด้วยนะ
อ่า
อันนี้ต้องบอกล่วงหน้าเลยว่าเราจะมีการแข่งทีมโรงเรียนประมาณช่วงเดือนมีนาคมดังนั้นแล้วฟอร์มทีมกันมาก่อนเนาะในทีมของเราต้องมีทั้งหมดสามคนแล้วต้องอยู่โรงเรียนเดียวกันด้วยเนาะพี่บอมใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับผม
ในวันที่มาแข่งเนี่ยต้องใส่ชุดนักเรียนมาด้วยนะจะใส่มาเป็นแบบว่าชุดไปเวทแล้วแบบมาคนละอย่างไม่ได้
ใช่ อ่าอืม
ในหนึ่งทีมไม่สามารถเอาเพื่อนต่างโรงเรียนมาลงได้นะ
อ่า
เราต้องเอาตัวเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะน้องเขาจะมีเป็นบัตรนักเรียนมายืนยันด้วยในวันลงทะเบียน
อ่า ใช่แล้วครับผมแล้วก็ในช่วงเดือนมีนานั้นนะครับผมก็จะเป็นการเริ่มนะครับผมเปิดการแข่งขันชิง seed player ด้วยส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวยังไงรอติดตามอีกทีนะครับเดี๋ยวจะมีการ
ประกาศอย่างแน่นอน
ประกาศนะครับผมหรือไม่ก็อาจจะมีใน อี พี หน้านะครับผมทางพี่บอมกับพี่จูนเนี่ยอาจจะเอาข่าวสาร
อืม มาอัปเดตให้
มาอัปเดตให้อันนี้เกินๆอ่าเกินๆเราเกินๆให้ฟังก่อน
ใช่แต่ขอแปะไว้ก่อนว่าทีมโรงเรียนเนี่ยไม่ได้แจกซีทนะ อ่ะ
อ่าครับผมอ่าโอเคครับผม
โอเค นอกจากเรื่องการแข่งขันแล้วเรายังมีเรื่องอื่นอีกนะ
อื
แอปใหม่
อ่าแอปใหม่นะครับผมใครที่โหลดมาแล้วหรือยัง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้โหลดลองไปใช้กันได้เนาะเราเปิดกันมาให้ใช้ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วธันวา
ใช่ครับผมโดยแอปตัวใหม่นะครับผมก็จะชื่อว่าแอป เค เค Card Fight นะครับผมนั้นมีทั้งระบบ
เคเคคัตไฟ
Android แล้วก็
แล้วก็
iOS นะครับผม
ก็ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีทั้งตัวที่จะเป็นคำแปลการ์ดอืม
ข้อมูลการ์ดภาษาไทยก็มีญี่ปุ่นก็มีนะครับผมคือครอบคลุมนะครับหมดเลยนะครับผมส่วนในส่วนตรงไหนนะครับผมที่เห็นว่าเฮ้ยแอปเก่ามีทำไมแอปนี้ไม่มีในเรื่องข้อมูลของการบางตัวนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับผมทางทีมงานกำลัง
ค่ะ อ่ะทุกอย่าง อัปเดตให้
อ่ากำลังทยอยอัปเดตให้นะครับผมบอกได้เลยว่าแอปใหม่นี่ อ่านง่ายนะครับผมสบายตาอ่าใช้ง่าย
ใช้ง่ายกว่าเดิมแล้วก็มี option เยอะขึ้นด้วย
ใช่ครับผม option เยอะแยะมากมายนะครับถ้ายังไงลองไปโหลดดูเลยนะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
นอกจากแอปเรามีอีกร้านใช่
ยังมีอีกครับยังไม่หมด
ร้านค้า Official ของเราเราก็มีการปรับระบบของร้านค้า Official ใหม่แล้วด้วย
อ่า
เนาะซึ่งน้องๆที่จะไปเล่นเนี่ยสามารถไปเช็คได้ว่าเอ้ยร้านค้าแถวบ้านเราอยู่ตรงไหนบ้างได้ทางเว็บไซต์ Thai Vanguard และ ไทยบัดดี้ไฟท์ ดอท คอม นะอันนี้จะบอกเลยว่าเอ้ยร้านค้าที่มีขายสินค้าอย่างแวนการ์ดเนี่ยมีร้านไหนบ้างอยู่แถวไหนและยังมีเพจของเขาด้วยนะลองเข้าไปดูกัน
ใช่แล้วครับผมนะแล้วก็มีอะไรที่มีข้อสงสัยนะครับผมอ่ะสามารถคอมเมนต์นะครับผมใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่ะทีมงานจะเข้าไปอ่านนะครับผมแล้วก็ตอบนะครับผมอ่าทุกคอมเมนต์นะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมถ้าเกิดอ่าสนใจนะครับผมอ่าอยากจะซื้อการ์ดเกมนะครับผมของเรานะครับผมอ่าสามารถซื้อได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับพี่จูนครับ
ก็จะมีร้านค้า เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านหนังสือเว็บไซต์ คิดแอนด์ขาย ดอท คอม นะคะ
โอ้เรียกได้ว่ามีทุกแพลตฟอร์มเลย
ใช่
นะครับผมอ่า
สะดวกช่องทางไหนก็ซื้อช่องทางนั้นได้เลยเนาะ
อ่าครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานนะครับผมอ่าแล้วก็เราจะกลับมาพบกับการขิงของใหม่เกาะติดทุกอีเวนต์รู้ก่อนใคร fighter ทุกคนไม่ควรพลาดกับรายการเรื่องลับๆใต้โต๊ะไฟเตอร์นะครับวันนี้พี่บอมกับพี่จูนลาไปก่อนสวัสดีครับเย้บ๊ายบาย
เรื่องลับๆใต้โต๊ะฟันเตอร์ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย